ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเอามา นำมา ดูสูตรเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง2ตัวมาตัวหรือว่า3ตัวมาตัวนี้นะครับและสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับแต่เดินดีนะครับก็คิดว่ามั่นใจเลยเพราะว่าทำย้อนหลังดูก็ รู้สึกว่าจะเข้าดีมาตลอดนะครับ ก็ขอให้สมาชิกได้ไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ ครับสูตรนี้ก็ อย่าลืมนะครับ คำเตือนนะครับเหมือนเดิมนะครับ สูตร นี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้สมาชิกและก็ แฟนๆที่ติดตามช่องของเราก็ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ ไม่รู้เป็นไงบ้างงวดที่แล้วผ่านมาก็ มีคนโชคดีบ้างไหมก็ไม่รู้นะ ก็ มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะตัวเลขก็ขอให้สมาชิกได้ ใช้ พิจารณาดูว่าสมควรหรือไม่สมควรเอาหรือไม่เอาเข้าหรือไม่เข้าตัวเราที่ชอบก็บางทีไม่เข้าหรอก มันชอบเข้าแต่ตัวที่เราไม่ชอบเนาะ แต่ให้สมาชิกได้พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ สูตรก็คือสูตรคำนวณก็ตามตัวเลขนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดา ก็ขอให้สมาชิกได้ พิจารณาดูนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับเป็น เลขวิ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางก็ ผมก็ทำมาย้อนหลังมาดูก็รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับสูตรนี้ก็จะได้อยู่ ก็ จะเข้าดีนะครับเฉพาะ หลัก หน่วยละ10นะบนล่างนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับหลักร้อยนะหลักร้อยก็ถือว่าผิดนะครับ เลขที่เข้ามาก็รู้สึกจะไหลงวดนะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเปลี่ยนแนวทางเท่านั้น ครับ สูตรของเราก็ทำไม่ยากนะครับก็2 7 2 1 8เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็2 7 2ล่าง1 8แล้วก็เอา4นะครับ2นะบวก4นะครับบวก4คงที่ทุกครั้งนะครับ ได้เท่าไรก็ได้6นะครับ2บวก4ได้6 2บวก2ครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันก็ได้4นะครับ เสร็จแล้วก็เอา4บวก6นะครับได้เท่าไรก็ได้0เลขที่เรา ต้องการคือ4กับ0กับ6เป็นตัวรองนะครับ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือ5 7 9ล่าง1 4ของเราเข้าเลข4นะครับ ผมยกมาไว้ด้านนี้นะครับเข้าเลข4นะครับก็ถือว่าถูกนะครับ บนล่างนะครับ แต่หลักร้อยก็ถือว่าผิด แล้วมาดูต่อนะครับดูต่อก็57914เราก็ได้มาก็คือ437นะครับ437เลขที่ออกมาคือ4กับ7นะครับ4กับ7ครับเลขที่ออกมาคือ972ล่าง45ของเราก็4กับ7นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็972 45เราก็ได้167นะครับ167ทั้งนี้ก็เข้าทั้ง3ตัวนะครับ ก็ถือว่าเข้าดีนะครับ แต่ส่วนมากนะครับส่วนมากตัวเลขจะไม่ขาดภายใน2ตัวด้านนี้นะครับ ครับด้านนี้จะไม่ขาดทุกครั้งนะครับให้สังเกตดูนะครับ ครับก็ดูกันเลยนะครับก็ <laughs> ไม่ให้การเสียเวลาเยอะแยะนะครับอย่างน้อยก็เป็นแนวทางนะครับ ครับก็เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นก็10หน่วยบนล่างนะครับไม่เกี่ยวกับ หลักร้อยไม่เกี่ยวนะครับ ก็เสร็จออกมานะครับเสร็จออกมาก็ เลขก็750ล่าง23นะครับเราก็คำนวณออกมาได้ก็147นะครับ147เลขที่ออกมานะครับ ออกมาก็475ล่าง79ของเราเข้า7นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ475ล่าง79เราได้998เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ935 935ล่าง90ครับเราเข้า90ล่างนะครับเลข9นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็935ล่าง90เราได้มาคือ349เลขที่ออกมาครับ3นะ เลขที่ออกมา171ล่าง83เราเข้าที่เลข3นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ171 83เราได้มาคือ257ครับ เลขที่ออกมางวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็คือ72นะครับเราเข้า72นะครับ เรามาดูงวดนี้ครับงวดวันที่1นะครับ วันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ ก็พอคำนวณออกมาเสร็จออกมาก็ได้156นะครับ แต่ตัวเน้นๆก็คือ1กับ5 1กับ5นะครับ ท่านสมาชิกลองเอาไปพิจารณาดูย้อนหลังดูก็ได้นะครับตามย้อนหลังก็เข้ามาตลอดนะครับ ตัวเลขจะติดอยู่ประจำนะครับติดอยู่ประจำคือ ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีข้าวอยู่แต่ก็ส่วนน้อยนะครับ อันนี้ก็ข้าวนะครับข้าวครับ ครับ แล้วข้าวหยุดประจำนะครับ อันนี้ก็เข้าเลข4อันนี้ก็เข้า4กับ7อันนี้ก็เข้า1กับ7อันนี้ก็เข้า9อันนี้ก็เข้า2อันนี้ก็เข้า1นะครับ ด้านนี้ก็เข้า3ครับ ก็โดยมากจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวเลขครับ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้ จะซื้อลอตเตอรี่สักใบหรืออะไรก็ขอให้สมาชิกอย่าขาดตัวเลขที่เราคำนวณออกมานี้นะครับอย่างน้อยก็ มาละ1ตัวนะครับ วันนี้เราก็ได้156นะครับ1กับ5เป็นตัวเน้นนะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วก็ ผมจะเอา จับคู่2ตัว สูตรที่เข้ามางวดที่แล้วนะครับ จะมาให้สมาชิกได้เอาไป ตัดสินใจแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ขอให้สมาชิกได้กดติดตามแล้วก็ เลขที่เข้ามางวดที่แล้วก็มี72กับ38นะครับก็เข้ามาก็เดี๋ยวผมจะมา ในคลิปหน้านะครับก็คงจะวันสองวันเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอา ลงมาก มันก็ไม่ดีนะครับสับสนนะครับ ผมยังไม่สรุปนะครับช่วงนี้ยังไม่สรุปรอใกล้ๆวันนะจะสรุปให้ ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับผม